สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 28 เมษายน ปี 2568 ครับ อัปเดตเงินเข้าที่ 1 สำหรับในเรื่องของเงิน 10,000 บาทผู้สูงอายุนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นงวดสุดท้ายนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับในเรื่องของการโอนเงินนะครับผมถ้าเรานะครับดูจำนวนที่จะต้องโอนนะครับซ้ำครั้งสุดท้ายครั้งที่ 3 ก็อยู่ราวๆประมาณ 41,241 รายนะครับผมซึ่งโอนซ้ำนะครับในเรื่องของรอบที่ผ่านมาก็โอนสำเร็จนะครับประมาณ 4,900 เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันที่ 28 คือวันนี้ก็จะมีการโอนเงินซ้ำครั้งสุดท้ายนะครับประมาณ 36,000 กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตามที่แจ้งไปเลยวันนี้วันที่ 28 เมษายนเงินโอนเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับในส่วนของ 36,000 กว่าคนถ้าได้รับเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะขึ้นปรากฏนะตรวจสอบที่แอปพลิเคชันทางรัฐได้นะครับทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดนะครับเวลาเราเข้าไปตรวจสอบผลก็จะขึ้นการโอนเงินสำเร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด 10,000 บาทแต่ละธนาคารนะครับผมก็จะมีกำหนดกรอบเขตระยะเวลาเช่นในเรื่องของกรุงเทพประมาณตี 3กรุงไทยตี 2นะครับกรุงศรีตี 4นะครับกสิกรไทยตี 3ไทยพาณิชย์ตี 1นะครับ TTB ตี 3ธกส.ตี 2นะครับออมสินตี 4นะครับโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คนะครับท่านไหนได้รับเงินแล้วพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียววันนี้อัปเดตกันสั้นๆภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ